สวัสดีครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนอ่าวิธีลบอ่าตัว Launcher ตัวเก่านะครับ อ่าตรงนี้ ฟึบให้เราค้นหาอ่า Control Panel นะครับ Control Panel ปึ๊บ อ่า จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ถ้าของใครเป็นภาษาอังกฤษจะเขียนว่า Control Panel แต่ถ้าของใครเป็นภาษาไทยมันจะเขียนว่าแผงควบคุมนะครับ ให้คลิกเข้ามาเลย ฟึบ ให้เลือกตรงนี้ครับ โปรแกรมและคุณลักษณะ ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษมันจะเขียนว่า Program and Feature นะครับ คลิกเข้ามาเลย แล้วให้เราหา ที่มันเขียนว่า หกสิบเก้า installer เนี่ยครับ ผู้เผยแพร่ หกสิบเก้า ให้เรากดคลิกขวา แล้วก็ ถอนการติดตั้งออกเลยครับ แบบนี้ กดโอเค ก็จะลบออก เท่านี้ครับ วิธีลบเสร็จแล้วเราก็โหลดตัวใหม่ไปลงทับได้เลย โหลดได้จาก Discord นี้ ตรง โหลดอันใหม่ไปได้เลยครับผม แล้วก็วิธีลงก็จะมีอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ลองเปิดดูกันได้ครับ ขอบคุณครับ